สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องเมืองพลโคราชครับ
มาขอ โยมพ่อตัวและได้ใช่ไหมขอ
อยู่ที่วัดแจ้งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
จะในในคอเนี่ยพ่อถั่วและใส่อะไรไว้บอกหน่อยดิในคอ
ก็คือ
หลวง
หลวงปู่แจ้ง
ปู่ศิลาสิริจัน
รุ่นแรก
โอ้
โท
อันนี้
จะมาเดินทางมา
พิมพ์นำเลิก
อันนี้เป็นเนื้อผง
ร่วมพิธี นะครับ
บอกเลยว่า
กับ
พิมพ์นำเลิกหลวงพ่อแจ้งรุ่นโอ้โหด้านหลังนี่
งานบุญงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่ จัดโดยมหาต่อนะครับ
ลูกอมลูกอมนี่ก็เป็นของ
ของชาวโคราช
พระอาจารย์ต่อ
นะครับ
เนี่ยเนี่ยโยมพี่น้องดูนี่นะที่ที่
มากันทันนะครับ ตอนนี้
คุณพ่อถั่วและใส่หลวงปู่ถั่วและใส่เนี่ย
ก็ หมาย กำหนดการจริงๆก็จะประมาณ
เป็นพระผงหลวงพ่อแจ้งรุ่นหนึ่ง
บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ
ใช่อันนี้ปั๊มนำเลิกในโบสถ์เลยถูกต้องครับแล้วยังไม่พออีกครับ
หลวงปู่ศิลาก็จะเดินทางมาถึงเวลาประมาณนั้นที่วัดแจ้งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
บรรจุด้านหลังมวลสารตะกรุด
ท่านที่ยังไม่ได้มาขอเชิญกราบเรียนเชิญเลยครับ
ตะกรุดเหล็กเปียกหลวงปู่ศิลาใช่ครับ
มาทันมาทางหาที่จอดรถสะดวกสบาย
สุดจริง
ก็อยากให้พี่น้องชาวโคราชนะครับ
ปลอดภัย เดินมานิดหน่อยนะครับ
อย่าพลาดงานนี้
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันครับที่วัดแจ้งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
อย่าพลาดหลวงปู่แจ้งเด็ดขาดครับผมคุณโยมวัตถุนี้นะครับ มีให้บูชาด้วย
ไม่ร้อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชยันโตโพ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ธิยา โม เลสาขยา
มุนินทะ
นังนันติวัต
วะทะ นังชา
โน เอ
คัพภะสัมภวะ
วังต วัง วิชโยโห
สุนท
ติชยสุช
รีวารีนัง
ย มังคเล
สรนังวารีไมหัง
อป รา ชิตป
ปีนะ
ลังเกส
ยตังี
เส
วะนัง
ป ทวิโปคะเลอภิเสเก
มุนินทะ
สัพ พพุทธานังอา
วะทะ นังชา
คัปปะ
พระสัมภวะ
โตปโม
สุนท
ติสุนัน
รี วารีนัง
ตา ตังสุมังค
สรนังวารีไมหัง
ลัง สุปาปาตังสุ
ปี นะยตังวะนัง
โสขโนสุมโห
มุทิน
โตจะสุยิ
มุ นินทะ
ทังพระ
วะทะ
มจา
นังชา
ริสุปทาตินังกา
คัพ ภะสัมภ
ย กัม
วะ
มังวาจา
สุนทรี
กัมมังปทา
วารีนัง สรนังวารี
ตินัง ป ทา ตินังมโน
หัง ปี
กัมมัง
นะยตัง
ป
วะนัง
ณิ ติเตปทาตินัง
มุนินทะ
ปทา
วะทะ
ตินา
นังชา
นิกัตตวา
คัพภะสัมภวะ
นะลพันตเต
สุนทรีวารีนัง
ป
สรนังวารีไมหัง
ทาทิเน
ปีนะยตัง
สา
วะนัง
ธุ
มุทิน
ให้พี่พูดก่อน
มุ นินทะ
โยม
วะทะ
ใครที่ยังไม่มีพระผงหลวงพ่อแจ้งรุ่นแรก
นังชา คัพภะ
ตอนนี้ ท่านรองช่างบอกว่าเหลือไม่เยอะแล้วในตู้
สัมภ ภวะ สุนทรีวารีนัง
มีหลายแบบหลายราคาโยมไปเลือกดู
สรนัง วารีไมหัง
เนื้อดินเผา
ปิ
มวลสาร
ยะ
นะมีค่าแสตงมวลสารบอกตามตรงเลยว่าส่วนหนึ่งที่เป็นมวลสารสำคัญนั่นคือมวลสารที่องค์หลวงปู่เมตตามอบให้นะเป็นมวลสารเนี่ยครับผม
ปินะยะตังมะนัง มุ นินทะ วัฏ นังพุทธา
และประการที่สองที่สำคัญนั่นก็คือกระเบื้องโบราณสามร้อยปี
ธรรมสัมภวะ สุนทรีปารินัง สารนังวารีไมหัง
ที่บูรณะโบสถ์วัดแจ้งใน
ปีนะ
เพราะฉะนั้นที่หน้าตู้ที่มีป้ายวัตถุมงคลตัวนี้โยมไปดูเนี่ยช่อถั่วและผักกรอบทองใส่คอสวยงาม
ยะตังมะนัง ทิน มุ นินทะ วัฏ นังบูชา
แล้วก็มีลูกอมแก้วสารพัดนึก
ธรรม สัมภวะ
ซึ่งเป็นมวลสารหลักที่องค์หลวงปู่ศิลาเมตตา
สุนท รี ปารินัง
แล้วก็มวลสารพุทธคุณร้อยแปด
สารนัง วารีไมหัง
เนี่ยที่เป็นพระผงพุทธคุณรุ่นนี้
ปีนยตัง มะนังสาธุ
ควรค่าแก่การเก็บเอาไว้ และองค์เหรียญที่สำคัญพระผงปั๊มนำฤกษ์เก้าองค์สำคัญเนี่ยองค์แรกที่
ครูวรนายกสิทธาคมพระครูประหลัดสุวัฒนสาธุคุณก็ทำน้ำมนต์อีกหนึ่งบาทเบื้องหน้าองค์หลวงปู่ได้อธิษฐานจิตณขนาดนี้ครับ
โยมนั่งประนมมือใครปิดกระเป๋าเอาไว้ก็เปิดกระเป๋าออกองค์หลวงปู่จะอธิษฐานจิตบัดนี้องค์หลวงปู่เมตตาบริกรรมประคำคู่กายหลวงปู่แล้ว
โยม
ประนมมือ
ประนมมือ หลวงปู่กำลังเสกวัตถุมงคลทั้งหมดแล้วโยมเสกให้โยมรวยทุกคนด้วย
สาธุ
ประนมมื อ
สิโยกย่อโอวาทว่าถ้าคุณหลวงป
ให้พระอาจารย์กรสวูดสักหน่อยไหมครูบาเต่า
ศิลา ผู้ถ้วยข้า สาธา ยิ่งว่ายิ่ง
แม้นองค์หลวงปู่ จะโปรดญาติโยมภารกิจหนักมาถึงสี่วันเต็ม
สิ่งอันดีใดๆจะเลื่อนให้แก่ตน
จนเท้าบวม
อีกยังผลและปวงช
แต่ด้วยสัจจะบารมีองค์ปู่
น ผู้ประการลวงใด แนวนั้นจังแสงไต
กล่าวจะมาเยี่ยมวัดแจ้งใน
แต่เป็นเพียงมีสาลาดที่พระจังมัน
มาเยี่ยมพระมหาต่อ หลวงปู่ก็เมตตา
โช
มาด้วยองค์ท่าน
ด งามย้อยอยู่บ่
นี้คือเมตตามหาบารมีในองค์หลวง
เสกก่อน เมื่ออธิษฐานจิตปลุกเสกเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
รูปเหมือนขึ้นรถแห่
พระครูต่อก็ต้องไปสวดให้หลวงปู่อีก
ไปลานอนุสาวรีย์ท่านทัก
สวดเสร็จแล้วก็จะได้อัญเชิญรูปภาพหลวงปู่มาไว้ที่วัดแจ้งใน เมื่อหลวงปู่มาถึงแล้วสิ่งแรกที่จะได้ นั่นก็คือได้กราบหลวงปู่ สิ่งที่สองที่จะได้นั่นก็คือ รูปภาพมหามงคลของหลวงปู่ เมนบาทนี่
สุด
แสดงว่าใครก็ตามที่อยู่วัดแจ้งในจนหลวงปู่มา
ๆครับ
จะได้รับรูปภาพหลวงปู่ทุกคน
พี่นพรัตน์
ครับ
บอกโยมประกาศวันนี้เห็นโยมมีความตั้งใจทั้งนั่งตากแดดทั้งมารอ
ครับ
รถที่มีบุญ ไปอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่ที่ธรรมอุทยาน
ครับ
ที่กาฬสินธุ์มา เป็นรถ บารมีหลวงปู่เลือกที่จะขึ้น
ครับ
เพราะรถที่โคราช ให้ไปรับ ไม่สามารถที่จะไปถึงหลวงปู่ได้
นั่น ด้วยเหตุอัศจรรย์
แต่รถที่หลวงปู่เลือกก็เป็นรถที่ไม่ได้ตั้งใจจะไปเชิญหลวงปู่
ครับ
แต่กลับถูกเลือก ได้ เชิญองค์หลวงปู่มาที่นี่
ครับ
รถคันนั้น ทะเบียน เฮียเอาเฮียท็อปไปละ เฮียท็อป
รถทะเบียนอะไร
โทรศัพท์ครูบาลูกศิษย์ถือไปไหนลูกมาเฮียท็อปนะเราจะประกาศด้วยกัน เออ ตอนนี้โยมมองมาหาครูบากันแบบใจจดใจจ่อละ คือถ้าไม่ประกาศวันนี้มันเหมือนมันแน่นอกอ่ะ
ตอนนี้ก็จะมีรถที่อยู่บนจอให้ทุกท่านได้เห็นอยู่ณขณะนี้
เออ โอ้ โหมาด้วย
คันนี้ดีกว่า
โอ้อันนี้ก็มานะ
คันนี้คือรถสไลด์ที่กำลังจะอัญเชิญหลวงปู่
เออ เขา รถแห่
เอา เอาดูชัดๆเลขอะไรดูชัดๆเอ
โอ้
อนั่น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  เอาดูชัดๆเด้อ
คันแรกที่รูปเหมือนหลวงปู่ได้เลือกขึ้นรถคันนี้มา
ครับ
ใครอยากฟังทะเบียนรถที่เคลื่อนหลวงปู่มาตั้งแต่เมื่อวานก่อนสาธุดังๆให้ฟังหน่อยสิ
อย่าเพิ่งนะพระอาจารย์
เป็นไง
โยมเตรียมปากกาไม่ทัน
<laughs> เออ เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ คันนี้ที่มีบุญ ได้อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่จากวัดหลวงปู่ ตั้งแต่เมื่อวานมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะนะ อ๋ออันนี้ถ่ายไปถ่ายไปขึ้นจอยเขาไหนก็ได้ เลขทะเบียน อย่าว่าพระชี้ทางชี้อะไรให้อะไรนะอันนี้คืออยากให้กำลังใจโยม นะก็ เต็มที่ นะ ทะเบียน ห้า ขอทอ เจ็ด สอง หก สี่ เจ็ด สอง หก สี่ออกออก สาธุสิ เออ
ขอให้ทุกท่านจงโชคบาทเด้อ
เอาบอกเฉยๆนะบอกเฉยๆ
บ่ออกกันแล้วไป
บอกออกกับว่าเป็นอย่าง
ตัวไผตัวมัน
ท่านรองนายกบอกว่ามันไปตรงกับ ทะเบียนเลขเครื่องบินที่มัน ตรงเป๊ะเลยพี่นพรัตน์ ครับ เออไม่ธรรมดานะอันนี้ประกาศให้ให้โยมชื่นใจเฉยๆนะพระไม่ได้มีจุดมุ่งหมายให้โยมไป อะไรอะไรก็บุญใครบุญมัน
เดี๋ยวจะเล่าอันนี้ให้ฟัง
อ่า
ทำไมหลวงปู่ถึงต้องไปลานย่าโม
อ่าถูกต้อง
เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยเป็นพระที่
ที่เราก็
เห็นความสำคัญ ของญาติโยม ผู้เป็นกุลสตรี
ครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
อ่า
จะมีเจ้าแม่หนึ่งที่หลวงปู่ได้นิมิตเห็น
อืม
นั่นก็คือเจ้าแม่จามเทวี
อืม
ที่หลวงปู่ได้เห็น ก็ได้ไปนำพระพุทธรูป นำพระพุทธรูปที่เป็นของลูกชาย ของเจ้าแม่จามเทวี
อ่า
เอามาไว้ที่วัดของท่านท่านมีสองวัดท่านก็ไปหามา
ครับ
ซึ่งลูกชายของเจ้าแม่จามเทวีเนี่ยเป็นแฝด
อืม
มีนามว่าอนันตยศ
ขอ เอ่ออนันตยศเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะพระเมื่อวานนี้ที่เกือบที่เป็นพระมหัศจรรย์ขอทหารพันรอมทบสิบนายขึ้นรถแห่ กับองค์หลวงปู่พันรอมทบสิบนาย
ครับ
น้องพันลอมทบสิบนาย ขึ้นรถแห่หลวงปู่ครับน้องพันลออยู่ตรงไหน
สาธุ อ่าเรามาเล่าของเราต่ออ่ะต่อต่อต่อ
มีพระเจ้าอนันตยศ ก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปที่พระเจ้าอนันตยศซึ่งเป็นบุตรของนางจามเทวีเนี่ย ไปไว้ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
โอ้
ก็จะมีอีกองค์หนึ่งเรียกว่ามหันตยศ
มหันตยศ
เป็นบุตรแฝดคู่กันกับอนันตยศ ก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปองค์นี้มาไว้ที่สวนธรรมปิติ ที่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อได้อัญเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลวงปู่จึงชื่นชมวีรชนคนกล้าไปสตรีอยู่เนืองๆ ไม่ว่าจะเป็นพระศรีสุริโยไทย และปัจจุบันนี้ หลวงปู่ก็ชื่นชมโดยตลอดเมื่อครั้งหลวงปู่มีงาน ที่จังหวัดกรุงเทพบ้างที่ปริมณฑลบ้าง ที่พระนครบ้าง เวลาที่หลวงปู่ผ่านเมืองโคราชก็จะระลึกถึงบุญคุณของย่าโม ซึ่งเป็นวีรชนคนกล้าของประเทศไทยของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อหลวงปู่มางานที่โคราชหลวงปู่ก็จะได้ไปแผ่เมตตาอธิษฐานกับย่าโมอีก ด้วยเหตุนี้แล้วจึงได้อัญเชิญองค์รูปเหมือนหลวงปู่จากลานย่าโมเพื่อจะได้มาประดิษฐานที่วัดแจ้งในอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วญาติโยม ที่เป็นอิสตรี นะก็จะได้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุการ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าแม่นี่ยิ่งใหญ่เสมอ นะแม่ย่าโมบ้างแม่น้ำบ้างแม่พิมพ์บ้างอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็วันนี้หลวงปู่ก็จะได้อัญเชิญรูปเหมือนองค์หลวงปู่โดยมอบหมายให้ท่านพระครูวรนายกสิทธาคมนะครับเป็นตัวแทนสงฆ์ได้เป็นผู้อัญเชิญมาร่วมกันกับขบวนรถหลวงปู่ แล้วก็รูปเหมือนหลวงปู่ที่เราอธิษฐานไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าขอพรไว้แล้ว ก็จะได้มาพร้อมกันกับหลวงปู่อีกครั้ง เรียกได้ว่ามาทั้งองค์จริงและองค์จำลอง เป็นองค์จำลองที่เป็นของแท้ เป็นองค์จำลองที่ทำถูกต้องตามขนบธรรมเนียม ย่าโมก็ถือว่าเป็นเทวาอารักษ์เป็นเทวาธิเทพน้อยใหญ่ประจำเมืองโคราชของเรา เราได้กราบได้ไหว้เป็นสิริมงคลขอพรได้ ให้สำเร็จในวันก็อาศัยบารมีหลวงปู่มหาศิลาอาศัยพุทธานุภาพของหลวงพ่อแจ้งอีกครั้งหนึ่ง นะ โอ้เตยพนมไพร นะพยาภารีสายวิชาหลวงปู่มหาศิลามาด้วยนะวันนี้ จากจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดหลวงปู่ ได้ยินเสียงฆ้องแล้วเสียงร้องเสียงระฆังดังขึ้นแสดงว่าการเป็นมงคลใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว เสียงสวรรค์และเสียงทองอากาศร้อนส่งน้ำได้ไหมพระอาจารย์ ส่งได้นะ ญาติโยมอยากจะส่งน้ำหลวงปู่ตอนนี้เปิดโอกาสให้โยมได้ส่งได้ แต่ขอแนะนำว่าคนที่นั่งอยู่ณวัดแจ้งในแห่งนี้ ค่อยสงตอนเสร็จพิธีเพราะว่าท่านจะเสียมานะครับแต่เสียที่นั่งเลยนะพระครูต่อเอาก่อนเลย
พี่พี่นพรัตน์
ส่งก่อนเลยครับ
เมื่อวานนี่พระก็เปียกกันไปรอบเลยเนาะที่วัดหลวงปู่นะ
ครับ ไม่ใช่แต่พระเจ้าอนันตยศนะ
เออ
พระครูก็
โอ้โหเปียกกันเป็นแถว
นายกสิทธาคมก็เปียกชุ่มเหมือนกันนะ
เมื่อวานนี้ต้องเตรียมจีวรขึ้นรถไปสองไต เออเดี๋ยวเปลี่ยนสีเลย
ใครที่ส่งน้ำหลวงปู่ก็ส่งได้นะครับตอนนี้ ที่ธรรมอุทยานก็มีให้ส่งเหมือนกัน
ใช่
ก็ส่งองค์ยืนเหมือนกัน
ส่งเมื่อวานนี้
ครับ
จะได้เย็นจะได้ชุ่มเย็น
โอ้สาธุร่มเย็นและเป็นสุข ส่งน้ำหลวงปู่นะ จะสงใส่ ใส่คนประคองนะ
ท่านที่มาถึงแล้วยังไม่มีที่นั่งผมเชิญบนโบสถ์เลยนะครับ มีเก้าอี้อีกห้าร้อยตัว
ครับ
นะครับใครยังไม่มีที่นั่งขออนุญาตไปบนโบสถ์เลยมีเก้าอี้นั่งสบายๆ
เพราะฉะนั้นผู้ผู้สุวโจนี่ต้องนั่ง
มองเห็นจอ
นะผู้ที่เรียบร้อยก็ตั้งนะครับ ให้ยืนแต่องค์เดียว
มาหาต่อ
ให้ยืนอยู่สององค์หนึ่งรูปเหมือนหลวงปู่กับท้าวกุเวรเวสสุวรรณนอกนั้นนั่งให้หมดนะครับ รูปเหมือนองค์ยืนหลวงปู่กับท้าวกุเวรเวสสุวรรณให้ยืนได้ จะไม่มีคนปกปักรักษา
ขบวนแห่ รูปจำลอง
ครับขณะนี้พระมหาต่อนะครับก็จะได้ไปรอรับหลวงปู่ศิลา
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท จะไปรอหลวงปู่ศิลา
นะครับครับ
สิริ
เก่ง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 
จันโทที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรานารีครับ
ยศยศตู้เว้นอยู่ อยู่กันกุญแจกุญแจ นะครับ พวกเราก็รอ ต้อนรับณ วัดแจ้งในแห่งนี้
ได้รับแจ้งจากหลวงปู่ว่า
ครับ
ทาง ธรรมอุทยานทางองค์หลวงปู่ จะเมตตาอธิษฐานจิตวาระพิเศษ
ครับ
วาระพิเศษสำหรับวัตถุมงคลที่ติดตัวของแต่ละท่านมา
โอ้ ใครมี วัตถุมงคล
ครับยกตัวอย่างได้
ติดตัวมา
แต่ท่าน
นี่เอาละครับ
แต่ถ้าอยากจะได้เป็นของที่ระลึกที่หลวงปู่มาเสกให้ในวันนี้ องค์หลวงพ่อแจ้งใน
นั่น
หลวงพ่อแจ้ง พระยอดองค์หลวงพ่อแจ้ง
กำลังเปิดให้บูชาเลย
ซึ่งหลวงปู่ให้ทายาทพุทธคมสองรูป
ครับ
และหนึ่งท่าน
เอาวะ
มาทำพิธีหล่อตอนเช้า
ครับ
ทำเสร็จแล้ว
ไม่ร้อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ยันโต โพ
สัมมา
ธิยา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
โม เล สัก
มุนินทะ
ยานังนันติวัฏ
วะทะ นัง
โน
ชา
เอ
คัพภะ
วังต
สัมภวะ
วัง วิชโยโห
สุนท
ติชยสุชย
รีวารีนัง
มังค
สรณังวารีไมหัง
เล อป รา ชิตปัลลังเกสี
ปีนะ ยตัง
เส
วนัง
ป ทวิโปคะเลอภิเสเก
มุนินทะ
สัพ พพุทธานังอา
วะทะ นังชา
กัปป
พระสัมภวะ
โตปโม
สุนท
ติสุนัข
รี วารีนัง
ตา ตังสุมังค
สรณังวารีไมหัง
ลัง สุปาปาตังสุโห
ปี นะยตังวนัง
สุขโนสุมโห
มุทิน
โตจะสุยี
นินทะ
ทังพระ
วะทะ
มจา
นังชา
ริสุปทากินังกา
คัพ ภะสัมภ
ย กัม
วะ
มังวาจา
สุนทรี
กัมมังปทา
วารีนัง สรณังวารี
กินัง ป ทา กินังมโน
ยัง ปี
กัมมัง
นะยตัง
ป
วนัง
ณิ ติเตปทากินัง
มุนินทะ
ปทา
วะทะ
กินา
นังชา
นิกัตตวา
คัพภะสัมภวะ
นาลพันตเต
สุนทรีวารีนัง
ป
สรณังวารีไมหัง
ทากิ เน
ปีนะยตัง
สาธ
วนัง
ุ
มุทิน
ให้พี่พูดก่อน
มุ ลินทะ
โยม
วะทะ
ใครที่ยังไม่มีพระผงหลวงพ่อแจ้งรุ่นแรก
นัมบูชา ครับพระ
ตอนนี้ ท่านรองช่างบอกว่าเหลือไม่เยอะแล้วในตู้
สัมภวะ ภวันสุทะ
มีหลายแบบหลายราคาโยมไปเลือกดู
ปารินัง สารนัง วารี
เนื้อดินเผา
ปิ
มวลสาร
ยะ
ดินท่าสะแบงมวลสารบอกตามตรงเลยว่า
ปินะยะตังมะนัง
ส่วนหนึ่งที่เป็นมวลสารสำคัญนั่นคือมวลสารที่องค์หลวงปู่เมตตามอบให้เป็นมวลสารในพระผง
มุ ลินทะ วัฏ นัมพุทธา
และประการที่สองที่สำคัญนั่นก็คือกระเบื้องโบราณสามร้อยปี
คัมภะสัมภวะ สุนทรีปารินัง สารนังวารีไมหัง
ที่บูรณะโบสถ์วัดแจ้งใน
ปีนะ
เพราะฉะนั้นที่หน้าตู้ที่มีป้ายวัตถุมงคลตัวนี้โยมไปดูเนี่ยพ่อถั่วและถักกรอบทองใส่คอสวยงาม
ยะตังมะนัง ทิน มุ ลินทะ วะทะ นัมบูชา
แล้วก็มีลูกอมแก้วสารพัดนึก
คัมภะสัมภวะ
ซึ่งเป็นมวลสารหลักที่องค์หลวงปู่ศิลาเมตตาแล้วก็มวลสารพุทธคุณร้อยแปด
สุนท รี ปารินัง สารนัง วารีไมหัง
เนี่ยที่เป็นพระผงพุทธคุณรุ่นนี้
ปีนะยะตัง มะนังสาธุ
ควรค่าแก่การเก็บเอาไว้ และองค์เหรียญที่สำคัญพระผงปั๊มนำฤกษ์เก้าองค์สำคัญเนี่ยองค์แรกที่องค์
สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องเมืองคนโคราชครับ
มาขอ โยมพ่อตัวและได้ใช่ไหม
อยู่ที่วัดแจ้งในตำบล
ของไม่ได้
ในในคอเนี่ยพ่อถั่วและใส่อะไรไว้บอกหน่อยดิ
ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ก็คือ
ในคอ
หลวง
หลวงปู่แจ้งรุ่นแรก
ปู่ศิลาสิริจันโท
โอ้
อันนี้
จะมา
พิมพ์นำเลิก
เดินทางมาร่วมพิธี
อันนี้เป็นเนื้อผง
ครับ
นะครับ
บอกเลยว่าพิมพ์นำฤกษ์หลวงพ่อแจ้งรุ่นโถงด้านหลัง
กับ งานบุญงานกุศลครั้งยิ่งใหญ่ จัดโดยมหาต่อนะครับ
ลูกอม ลูกอมนี่ก็เป็นของ
ของชาวโคราช
พระอาจารย์ต่อ
นะครับ
เนี่ยเนี่ยโยมพี่นกดูนี่นะที่ที่
มากันทันนะครับ ตอนนี้
คุณพ่อถั่วและใส่คุณถั่วและใส่เนี่ย
ก็ หมาย กำหนดการจริงๆก็จะประมาณ
เป็นพระผงหลวงพ่อแจ้งรุ่นหนึ่ง
บ่ายสองโมงเป็นต้นไป
ใช่
อันนี้ปั๊มนำฤกษ์ในโบสถ์เลย
นะครับ หลวงปู่ศิลา
ถูกต้องครับ
แล้วยังไม่พออีก
ก็จะเดินทางมาถึงเวลาประมาณนั้นที่วัดแจ้งในตำบลใน
ครับ
บรรจุด้านหลังมวลสารตะกรุด
เมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ท่านที่ยังไม่ได้มาขอเชิญกราบเรียนเชิญเลยครับ
ตรา เหล็กเปียกหลวงปู่ศิลา
มาทันมาทานหาที่
ใช่ครับ
สุดจริง
จอดรถสะดวกสบายปลอดภัย
ก็อยากให้พี่น้องชาวโคราชนะครับ
เดินมานิดหน่อยนะครับ
อย่าพลาดงานนี้
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันครับที่วัดแจ้งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
อย่าพลาดหลวงปู่แจ้งเด็ดขาดนะครับหลวงปู่โตวัดเมืองนะครับ มีให้บูชาด้วย